ถ่ายภาพร่วมกันนะคะ ทุกท่านเลยนะคะ และคุณอนันต์ชัยชัยเดชค่ะ คุณภกรอัมพันธ์เปรม คุณมารุตสารวาทค่ะ คุณอัครพันธ์ณมาศ คุณวงศกร ปรมัตถากร คุณธนทัศน์ชัยอัดนะคะ คุณเอสเธอร์ สุปรีลีลา คุณทิสานาถสอนศึก คุณอริสาเสียงลือชา คุณชวินโรจน์ลิขิตเจริญกุล คุณวรกิจวรกุล
นี่ไม่รู้เลยนะเนี่ย
คุณธัญชนกมูลนินตา คุณวินัยพืชผลนะคะศิลปินดาราทุกท่านนะคะ เรียนเชิญบนเวทีนะคะ มาถ่ายภาพร่วมกันนะคะ ศิลปินดาราจะยืนอยู่ด้านหลังนะคะ คุณหญิงนะคะ
ไม่มีคนจัดการให้
และขอเรียนเชิญคุณวราวุฒิวรพมรนะคะผู้จัดการทั่วไปศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าแกรนด์พระราม 9ด้วยนะคะ เป็นเกียรติขึ้นมาถ่ายภาพร่วมกันนะคะ และผอ.ลิขิตลิ้มรสรวย นายกสุริยะวรรณตรีภพนะคะ คุณวสันต์แต้พวง คุณพิรุณเทิดสกุลบัณฑิตค่ะ